ตั้งวงวะ โอ้
ฆ่าเวลาฆ่าเวลาไปเรื่อย
ฆ่าเวลาไปเรื่อยๆ ได้จักเมาแล้วนี่ ฮะ ได้จักเมาแล้ว โอ้ เจ้า เจ้า ขอบใจ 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 โอ้ เบิ่งแน่ ພຸ້ນນະ ພຸ້ນນະ แนวนี้บ่เมาก็มันฮู้ไปติ
โชคดีปีใหม่เด้อ
เจ้า เจ้า โชคดีปีใหม่คือกัน โอ้ย ยอม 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 แท้ๆ แท้ ยอม ยอม ตัวนี้ยอม ยอม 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 <laughs> โอ้ ปาดโธ่ นี่เดินทางใกล้สิฮอดท่าเฮือแล้ว บรรยากาศมันก็สิแบบชิลๆ งามๆ หน่อยหนึ่ง เข้ามาในสายน้ำเทิน หลังจากเฮาหลุดจากเขื่อนน้ำเทินมาเนาะ บรรยากาศ ปาดโธ่ ชิลหลายบัดนี้ ยอด อีกประมาณบ่ฮอด 10 นาทีก็สิฮอดท่าเฮือ เฮาออกจากท่าเฮือ 12 โมง 15 นาที ตอนนี้เวลา 2 โมงครึ่ง เบิ่งเด้อ ตอนนี้เด้อ นี่ เพราะฉะนั้นคาดหมายจะฮอดเฮือ อีกประมาณบ่ไกล 10 นาทีก็น่าจะฮอดละ หลังจากฮอดท่าเฮือแล้วก็ขี่เฮือน้อยต่ออีก ถ้าโชคดีก็สิพอติดรถจักรขึ้นไป เพราะว่าจากจุดท่าเฮือไปฮอดเป้าหมายที่เฮาจะไปนี่ <laughs> เหลืออีก โอ้ ไกล <laughs> ไกล ถ้าหากว่าเฮาขี่เฮือข้ามแก้งหลวงก็คือสิช้าไปหน่อยหนึ่ง ก็จะขอติดรถจักรเบิ่ง ถ้าโชคดีได้ <laughs> การเดินทางมันก็ต้องมีหลากหลายอารมณ์ หลายรูปแบบ
ไอ้กงจะมีทั้งรถจักรค่ะ ไอ้กงจะมีทั้งรถจักรค่ะ
นี่เพิ่นมาเก็บค่า เพิ่นมาเก็บค่าโดยสารเฮือเด้นี่ ถามเอาเด้อ ไอ้กงผู้ใด ไอ้กงจ่ายแล้วบ่เงินนะ เงินค่าโดยสาร มีค่ารถพร้อมเพิ่นว่า มีค่ารถพร้อมเด้อ มีทั้งค่าเฮือ มีทั้งค่ารถ เพราะว่าเพิ่นเอารถใส่เฮือเด้ มีทั้งค่าเฮือ มีทั้งค่ารถ <laughs> โอ้นี่ ท่าเรือ ฮอดแล้วฮอดแล้ว หม้องนี้ทาง ที่เราจะเดินทางต่อไป <laughs> เพราะว่าเรือฮอดแต่นี้ เรือใหญ่ฮอดนี่ขี่เรือน้อยต่อ แต่ว่าก่อนจะขี่เรือน้อยนี่ก็ เพิ่นว่าต้อง รอท่าอีก หลายเติบแหละ บ่รู้ว่าสิจั่งใดน้อมื้อนี้เนาะ เอ้เข้าฝั่งแล้วเข้าฝั่งแล้ว สิได้เอารถจักรลงนี่ก่อนว่าซั่น โอ้เนาะอันนี้การเอิ้นว่าเดินทางที่ ลำบาก <laughs> ลำบากหน่อยหนึ่งลำบากหน่อยหนึ่ง เอารถจักรลงนี่ คนเดินทางอีกหน่อยหนึ่ง <laughs> มาแล้ว ขึ้นมาหนึ่งสองคัน สามสี่คันแล้ว เออ นี่ คันที่ห้า มันก็สิ ลำบากหน่อยหนึ่ง <laughs> เด้ โอ้รถจักรคันนี้ใหม่เด้คันนี้ เอาคักๆเด้อรถจักรคันนี้ใหม่เด้นี่ เออวิทย์ เด้ อ้าว มา นี่โอ้มีเสียงคันนี้มีเสียง <laughs> คันนี้มีเสียงดังคันนี้เอ้า โอ้ใหม่ๆเลยนี่เอา เอาเน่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  <laughs> เอา เอาอุ๊บเออเด้ <laughs> อย่าแต่คนเนาะรถบ่ปานใด คันต่อไปบัดนี้ เอาระวังเราเออ เอา โอ้ แท้ๆเนาะมันลำบาก เอ้า อึบ เอา เอาดีเด้ ยกล้อได้คันนี้นะ เอา เอาไปยกล้อโอ้ โอ้ พี่เล็กพี่เล็กหลายพี่เล็กหลาย พี่เล็กหลาย
บาทเขาแบบนี้นะบาท
ก็เป็นการออกแรงงานช่วยเหลือกัน คนบ้านเฮาเพิ่นก็ยังมีน้ำใจในการช่วยเหลือ สิถามว่าเอ้าแล้วข้าพเจ้าก็บ่ช่วย <laughs> โอ้ยให้ผู้แฮงหลายสาวหนุ่มซะอันนี้เศร้าหนุ่มแล้วผู้นี้น่ะ เอา เอา เราจะจัดการเองรถลาวตัวนี้เอามึงดู เอา ได้ เกือบกับเอา ไป ดาดขึ้น อ๊บอ๊บ วิทย์ หลังจากรถออกเบิดแล้วก็เรือสิไปส่งคนอยู่แก้งหลวงต่อว่าซั่น เอาลงนี่วะ ฮะใส่มีรถเมื่อแล้ววะ โอ้ มีรถแล้ว เหลืออีก2 คัน เอา ใจเย็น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  เออ เอา เออ ผู้เจ้าจัดการเอง นั่นแหละ เอาไป เอา เอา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 โอ้
สนับสนุนการเดินทางโดย